มาทุกคนวันนี้เรามาฟาร์ม rank เหมือนเดิมไม่รู้มาฟาร์มทำไมเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มฟาร์มเพชรอันนี้นะครับ ตอนเนี้ยเราจะใกล้อันนี้แล้ว นี้มาอีก เอ้ย เอ้ย สวยหนึ่ง สวยโอ้วีสมกับ วี ไอ พี เว้ย นั่นแหละ วี ไอ พี จริง โอ้ออกไปแล้วหนึ่ง ว้าวใช้อะไรอ่ะ ว้าว ตึงเกินตึงเกินตึงเกิน นะ อืม อืมอืม อืมอืมโอ้ โอ้ อืมอืมโอ้โหคือยิงไวจัง ไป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  อืม เอ้ยได้ไงอ่ะ เอ้ย เราต้องเดี๋ยวเราจะไปทางโน้นนะทุกคน ให้ไปทางนี้เลยนะ เจ้า ไอ วี ไอ พี ไปทางนั้นเลย เย้ ยะ ปัง อ่ะฮะ มาขอทางนี้ ปัง ปัง โอ้โห ปัง อืมอุ้ย งานเข้าละ ออกไหมออกไหมออกไหม อุ้ยอุ้ยโอ้ ตึงเกิน อุ้ยคูณห้าแล้ว หนึ่งหมื่นแล้วทุกคน เหลืออีกแค่สองพัน มา วี เอส หนึ่งกับหนึ่ง โอ้โหใช้แบบนี้เลยปะ เอ้ย เอ้ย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  แตกหนึ่ง ปัง ปัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย วันนี้ ปัง ปังแตกวู้ เพื่อนครั้งนี้อย่าเอานะอย่าโดนอย่าเดินอย่าเดินครั้งนี้อย่าเดินอีก ทีหลังอย่าเดิน อุ้ย อ้า โอ้โห เมสซี่นะโดนเมสซี่ เพื่อนเอ้ยเอ้ย อุ้ย ไหวปะเนี่ย ผมยังไม่มี skill ยังไม่มี skill อยู่ ไปอุ้ยเกือบโดน เออ โอเค สวยหนึ่ง มาดิมาดิมาดิ ปัง ตึงเกินตึงเกิน ต้องอยู่ตรงนี้ โอ้เยี่ยมปุ๊บ อย่า เนี่ย โอ้ โอเค โอ้โอ้โห อืมอืม อืมอืมอืม บักปะนะ อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยออกไปแล้วเยี่ยม ปังโอ้โห เอาละ อย่า สวย ตรงจังหวะเฉยมันตึงเกินเก่ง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  ตัวเอง นี่อย่าโดนนะเพื่อนที่ไม่โดนแฮะ อย่า อืมผมโดนแล้วหนึ่ง ทำไมเนี่ย ไอ้เพื่อนเพื่อน อืมอืมโอ้ มันโหดเกินอ่ะ มันโหดเกินอ่ะทุกคน คือมันมันโหดเกินตัวนี้ ขนาดผม สองหนึ่งยังไม่ไหว ต้องแฮ่ จังหวะนี้ครับผม เย้เอ้ย เพื่อน เพื่อนเอ้ย เอ้ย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  ไหวปะเนี่ย อุ้ยเกือบ ปัง อุ้ย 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 เอ้ย ยะ ตุ่ม เอามาทางนี้ อืมอืมอืมโอ้ เสียดายอ่ะ เยี่ยม ปังอ้า น้องเยี่ยม เกือบได้ละ อืมอืมเพื่อนอุ้ย อืม อืม อืมอืม ดีๆเอาดีๆเพื่อนเอ้ยเอ้ย เอ้ย สวยหนึ่ง เยี่ยม อืมอยู่ทางนี้ใช่ อุ้ยเดี๋ยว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 พังให้เดี๋ยวเดี๋ยวพังให้ ปัง อย่า เดี๋ยวระวังอืม อุ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ อยากออกลงบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย ได้ไม่ไหวเลยอะผม โอ้ ได้ไง โอ้โห ขนาดเล่นในโทรศัพท์อือหืออือหือ หลับครับเลย ทีหนึ่ง อุ้ย โอ้โห เอ้ย